มาดามแป้งออกปากชวนกวินมาเฝ้าเสาที่การท่าเรือ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ออกปากชวนตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายทวารทีมชาติไทยมาร่วมทัพสิงห์เจ้าท่า หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าการท่าเรือ เอฟซี กำลังให้ความสนใจในตัวกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของทีม โอเอช ลูเวิน ที่เตรียมจะกลับมาค้าแข้งในประเทศไทยอีกครั้ง หลังไปเก็บประสบการณ์ที่เบลเยียมและญี่ปุ่นนานถึง 2 ปี ล่าสุด มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ได้ออกปากชวนกวินด้วยตัวเองให้มาอยู่ด้วยกันที่ถิ่นสิงห์เจ้าท่า โดยมาดามแป้งได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า กวินก็รู้จักกับแป้งมานานนะคะ ก็อยากจะชวนตองมาร่วมทีมเป็นสมาชิกของการท่าเรือด้วยกันนะคะ มาไหม ส่วนเรื่องการเสริมทัพเพิ่มในการไปแชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดหนึ่ง แต่แป้งก็คิดว่าทีมชุดนี้ดีอยู่แล้ว ส่วนจะเพิ่มตรงไหน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีค่ะ มาดามแป้งกล่าว สำหรับตอนนี้การท่าเรือ เอฟซี มีผู้รักษาประตูฝีมือดีแล้วถึง 3 คน คือวรวุฒิ ศรีสุภา รัตนัย ส่องแสงจันทร์ และวัชระบัวทอง ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปว่ากวินทร์ ธรรมสัจจานันท์จะได้ย้ายมาเพิ่มอีกคนหรือไม่